สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอเจเจ Channel คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ถ้ำบุ่งน้ำใส ถ้ำบุ่งน้ำใส อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ห่างจากหมู่บ้านขั้นท่าเกวียน ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางขึ้นไปทางเหนือน้ำประมาณ 5 กิโลเมตร ลักษณะโดยทั่วไปของถ้ำบุ่งน้ำใส เป็นกลุ่มถ้ำตามเพิงผา และโงนหินที่เรียมฝั่งแม่น้ำ อยู่ใกล้กับบุ่งน้ำใส ซึ่งตามแนวฝั่งแม่น้ำ ความยาวของบริเวณถ้ำบุ่งน้ำใส ซึ่งเป็น กลุ่มถ้ำต่างๆ ประมาณ 200 เมตร ซึ่งมีโขดหินก้อนหินขนาดต่างๆ เรียงราย สลับซับซ้อน บางแห่งเป็นเพิงผาหิน ทั้งที่อยู่ริมน้ำและอยู่บน ผา ซึ่งสูงขึ้นไป คือเป็นกลุ่มของถ้ำ ที่มีอยู่หลายแห่ง และจะเป็นสถานที่เดียวกันคือถ้ำ บุ่งน้ำใส ขอขอบคุณคุณสมชัยรักเนตรผู้แนะนำ เรื่องของถ้ำบุ่งน้ำใส ภาพและเสียงยังคงดำเนินการต่อไป ส่วนคำอธิบายคำบรรยาย ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ